สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวผู้สายขุนนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวนะครับ โครงสร้างเกือบ140นะครับ วัวอายุขวบกว่านะครับ เป็นวัวไทยหน้าแก่ๆนะครับ แข้งขาก็ดีนะครับ เอาไปขุนนะครับ สำหรับท่านใดที่หาผู้ไปขุน วัวอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้ เอาไปขุนนะครับ ดูเอาครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องตัวผู้ ลึงก็สะดือก็ นิดเดียว นะครับ ท่านใดที่อยู่ พื้นที่ใกล้เคียงก็ลองมาดูตัวจริงนะครับ หรือว่าสนใจก็แคปรูปภาพก็ส่งไปใน inbox นะครับ ใน แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ ตอนนี้เปิดไว้ที่ 42,000 บาท นะครับ 42,000 บาท นะครับ ก็เอาไปขุนนะครับ เป็นวัวไทย ไทยลูกผสม นนแม่ของเขา 42,000 บาทนะครับ อาจจะพอนิดนึง หรือว่า ฟันหักหรือเปล่า มาดูตัวจริงก่อนนะครับ เพราะว่า ถ่ายวิดีโอกับตัวจริงไม่เหมือนกัน เน้นมาดูตัวจริงนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์ม ดูแม่ครับ ก็คุยกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ